Kryptomon นะครับผมสำหรับใครที่ไอ้นี่นะมันมีการโยกย้ายนะครับผมสำหรับตัวการพัฒนาร่างนะครับผมกับการฟักไข่นะครับตอนนี้ก็กำลังกดย้ายนะฮะตัว kryptomon อยู่นะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่แต่ ก็เสียค่าแก๊สไม่แพงนะครับผมสำหรับใครที่โอนย้ายนะฮะสบายๆครับผมค่าแก๊สก็ตกประมาณห้าบาทนะฮะห้าบาทสิบบาทประมาณนี้แหละไม่น่าไม่ไม่ค่อยไม่น่าเกินนี้เท่าไหร่ ใช่ป่าวะไม่ได้ดูด้วย เสร็จปุ๊บนะฮะตอนนี้คุณ มาแล้วนะครับผม คุณสามารถใช้ร้อยเคมอนในการ อีโว ได้นะครับผมแล้วก็บะเดี๋ยว buy เคมอนสามารถซื้อเคมอนได้ เรามาเล่นกันดูดีกว่านะครับตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผม สำหรับทั้งห้าท่านนะครับผมถ้ายังมีชีวิตอยู่นะครับผมติดต่อกลับมาหาผมนิดนึงนะครับผมผมจะได้แบบ อืม เดี๋ยว อ๋อ monster กูหายไปไหน monster กูหาย เกิดอะไรขึ้นกับ monster กู เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นฟ้า อันนี้อันนี้ต้องขออนุญาตนะฮะคือถ้าเราเปิดไอ้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถ control มันได้นะครับผม คือ เราต้องอ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อเราไม่ได้กด Allo ลงไปแล้ว ว่า แต่ในการวิวัฒนาการมันต้องใช้ร้อยเคมอนนะครับผม ชีวิตดูสับสนจังเลย อ๋อโอเค โอเคเราโอนย้ายไปแล้ว ช่วงนี้เล่นเกมไม่ทันนะฮะเกมในมือ whitelist เพียบเลยครับผม เฮ้อ อะไรวะ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะ เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นผมอยากรู้ทำไมถึงไม่มีตัวละคร หรืออาจจะต้องออกแล้วเข้าใหม่ ไม่เป็นไรอันนี้ผมไม่ชัวร์ผมออกแล้วเข้าใหม่ดู ลอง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  ขอลองเข้าดูเทเลแกรมแป๊บหนึ่งนะครับผม Kryptomon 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 อืมหืม เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ นี่ผมไม่ชัวร์จริงๆนะ เหตุใดมันถึงไม่ออกมา หรือมันต้องมันต้องบายเพื่อจะ อีโว เลยเหรอ อันนี้ขออนุญาตทดสอบนะครับผม อาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้น แต่ก็ต้องขออนุญาตทดสอบดูหน่อยนะฮะ Test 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 trade test trade ทดสอบทดสอบ อ๋อเนี่ย แล้วพอ อีโว มันจะเข้าไปเลยเหรอ่ะ อันนี้เป็นการ test นะครับผม เหมือนเป็นการบังคับตายตัวว่าต้องยังไงต้องเสียตังค์แน่ๆ ถ้ามึงไม่เสียตังค์มึงไม่ไปต่อไม่ได้ เอาจริงเกมนี้โหดกว่าที่คุณคิดนะครับผม ถ้ามองจาก quest นะ quest quest แม่งโหดมากอะเอาจริงๆ เดี๋ยวนะ อีโว แล้วไงต่อวะ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบบ้างเป็นบางครั้งนะครับผมผมมองว่าเป็นอะไรที่หงุดหงิดหัวร้อนมากนะฮะ ว่าไปนั่น เดี๋ยวนะมันจะมี อีโว บนบนนี้เหรอไหนขอดูหน่อย โอ้ยเชิด เหมือนมานี่มังกรเลยประหลาดเลย ทำไมดูหน้าตาประสบอย่างนั้นวะ จิตใจดูถูกทำร้ายอ่ะแบบ มันดูไม่ใช่แบบ สิ่งที่เราต้องการจริงๆอ่ะ อีกสองตัวไม่กล้า อีโว เลยแม่งเอ้ยถ้า อีโว มันจะเป็นยังไงวะ อืม use Apple Apple มีสีลูก ที่ starfish มั่งเยอะมากเลย หลังจาก อีโว เป็นยังไงฟะ ฉันได้มาที่มังกรมาตัวหนึ่งอะที่มีแบบมีผมด้วย เชียวเคียวมากเลยชิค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 เคียวแล้ว อีโว ปุ๊บ พลังไม่ได้เพิ่มอะไรขึ้นนั่นเลยเลยเนี่ย คือ อีโว ปุ๊บแล้วก็ดูแบบกากาเหมือนเดิมเนี่ยนะ มันใช่เหรอวะ สองตัวนี้ อีโว จะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โคตรโคตรน่ากลัวเลยแม่งเอ้ย โอเมก้ากับไลโน ก็อด เอาไงดีวะเอาไงดีวะโอ จะจะ อีโว ก็ไม่กล้า อีโว กลัวมาก เดี๋ยวอัปเกรดหน่อยดีกว่า กินยาไปกินยาไป ส่งเสริมสุขภาพฮะ เอาเลยครับผมประมาณนี้ครับม้านิลมังกร